ค่ะ เริ่มก่อน วันวันนี้อยู่งานรีวายนะคะ ก็มาเป็น Levi's Curve นะคะ เป็นยีนที่เหมาะกับทรวดทรง
ใช
ของทุกคนนะคะ
่ค่ะ
แต่ว่าเขาจะมีวิธีการวัดเพื่อที่จะดูว่าแต่ละคนเหมาะกับยีน curve ทรงไหน
ใช่ใช่ค่ะคือมันจะมีเป็นเครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ อืม
จะได้รู้ว่าแต่เราพอผู้หญิงบางคนแบบว่ารู้ว่าเอ้ยเราสะโพกใหญ่อะไรแต่ไม่รู้ว่า curve จริงๆแล้วเราเป็น curve อะไรอะค่ะ
เพราะฉะนั้น
ถ้ามารีวายก็จะแบบใช่
อืม คือพนักงานจะทำให้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะเข้ามาก็บอกบอกเลยขอวัด curve หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะวัดให้
ลอง
เริ่มเลยเนาะโอเคค่ะ โอเคเราก็จะ ต้องหาเอวธรรมชาติก่อนนะคะ เอวธรรมชาติคือต้องเอียงตัวค่ะเอียงตัวแล้วก็จะใช่ตรงที่โค้งที่สุดเอวธรรมชาติแล้วก็ใส่เข็มขัดไปตรงนี้ โอเค
อันนี้คือเอวเหรอ
ใช่คือเอว
เอวอยู่สูงจัง
เนี่ยใช่คือเอว <laughs> ค่ะ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ถ้าเอียงแล้วตรงไหนโค้ง
ใช่คือเอวค่ะแล้วก็กลับก็ไป
ถ้าเราเอียงแล้วเราไม่มีตรงไหนโค้งเลยเอวอาจจะอยู่ที่คอ
อ่าโอเคเนี่ยค่ะ เป็น slight curve จะมีบอกว่า curve อะไรอันนี้เป็น slight curve อืม
อืม
ใช่
สไลด์สไลด์ curve คือ curve แบบไหน
slight คือ curve สำหรับคนที่เหมือนว่าหุ่นเป็นหุ่นกลมๆอะค่ะไม่ค่อยมีเอว
ไม่ไม่มีเอว ไม่มีสะโพกด้วยตรงเป็นกระบอก
ใช่ ส่วน demi curve ก็จะเป็นเดี๋ยวเรานี้ให้ดู เนี่ยค่ะ ส่วน demi curve ค่ะก็จะเป็นคนที่แบบสมส่วนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอวกับสะโพกแบบว่าเหมือนหุ่นใช่
balance กัน
balance หุ่นนางแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ส่วน bow curve ก็จะเป็นคนที่เอวเล็กสะโพกใหญ่
อืม
เหมือนแบบสะโพกผายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สำหรับเมืองนอกแต่เมืองไทยเราไม่มี
ค่ะ
supreme curve คือแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนคาร์ดาเชียน
ใช่ส่วนคนไทยจะเป็น
คิมคิม
slight กับ demi ส่วนมาก ใช่
เราอยากได้ demi แต่เราได้ slight โอเคเสร็จแล้วค่ะ เสร็จตรงนี้ก็คือ สมมติว่าถ้ามาที่ช็อปก็คือเสร็จตรงนี้ก็ไปเลือกในยีนแถวที่เป็นของสไลด์
ใช่ค่ะก็ไปเดินแถวนู้นได้เลยโซนมันจะมีโซนเป็น Curve ไอ ดี บอกอยู่แล้วค่ะ
ไม่เลือกละบ๊ายบาย
<laughs>